เรื่องของหินสีถือว่าเป็นของมงคลที่กำลังฮิตมาแรงสุดๆในช่วงปลายปี ดาราซีเลบใส่กันให้พรึบพรับด้วยเชื่อว่าใส่แล้วจะช่วยหนุนดวงให้เฮงเฮงเฮงทั้งเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็ความรัก เจนนี่เอ่ยบอยปกรณ์เอ่ยพลอยเชอร์มานหรือแม้กระทั่งว่าที่คุณแม่แอฟทักษอรก็ใส่อ่ะแล้วอย่างนี้แก๊งเมียจ๋าจะตกเทรนด์ได้ไง
จองหรือยัง
จองหรือยัง
เล็งอยู่ไหนเล็งของใครของใครมันเข้ากับราศีคุณหรือเปล่า
อธิบายสรรพคุณก่อนนะครับเชื่อว่าตอนนี้ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง
อาจารย์ไม่ต้องใส่อะไรตาเป็นต้อหินอยู่เนี่ย
แต่ว่าเรื่องหิน
ใส่เพื่ออะไรใส่เพื่ออะไร
เราได้ยินมานานแล้วนะคือมีทั้งนำโชคด้วยใช่ไหมคะแล้วก็รักษาโรคด้วยใช่ไหมคะอยากให้อาจารย์แนะนำหน่อย
ก็จริงๆต้องบอกว่าไอ้เรื่องเครื่องประดับนะที่เป็นเรื่องหินทั้งหลายเนี่ยนะครับมันก็มีมานานแล้วแหละนะครับจริงมีมาตั้งแต่เป็นพันปีเลย
ค่ะพันปีเลยเหรอ
สมัยโบราณเนี่ยนะก็มีการนำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการรักษาโรคนะครับอย่างเรื่องตามวางตามจุดที่เรียกว่าเป็นจักระทั้งหลายในร่างกายของเรานะครับเป็นทั้งเรื่องของเครื่องรางนะครับที่แบบเวลาเพื่อให้เดินทางปลอดภัยก็มีในเชิงของการบำบัดเรื่องของจิตใจ
ที่ไม่ได้เป็นพวกเครื่องประดับอย่างเงี้ยเป็นหินแบบที่เขาวางไว้ตามบ้านเป็นฮวงจุ้ย
ดั้งเดิมเนี่ยอย่างในฮวงจุ้ยเนี่ยเราก็จะมีการใช้หินพวกนี้อยู่แล้ว
วางตามจุดต่างๆ
เพื่อเสริมในเรื่องความรักบ้างแก้เคล็ดในเรื่อง
เราถึงเห็นนะ
ทางสามแพร่งเพียงแต่ว่าไอ้ก้อนหินที่มันวางในฮวงจุ้ยเนี่ยก้อนหนึ่งอะประมาณแบบ500,000
มันใหญ่
คือมันพอมันไซส์ใหญ่มากอ่ะ
มันก็แพง
มันก็แพงนะครับแต่ว่าพอปัจจุบันเนี่ย มันมีดีไซน์เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ขนาดมันเล็กและติดตัวได้
ทำให้มันเป็นแฟชั่น
พอมันเป็นแฟชั่นมากขึ้น
หนูอยากรู้ว่าหินพวกนี้เนี่ยเขาไปเอามาจากที่ไหนอาจารย์มันเป็นหินจากธรรมชาติหรือว่าแบบเราสังเคราะห์ขึ้นมาเหมือนพวกจิวเวลรี่
จริงๆเป็นธรรมชาติแล้วก็ผ่านการคัดการตัดเพื่อให้ได้รูปแล้วก็
รูปทรงที่พอดี
สามารถนำมาใส่นำมาประดับได้ครับซึ่งก็จริงๆแหล่งของหินเนี่ยมีแบบทั่วโลกเลยนะคือแบบไม่ได้ว่าเฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวนะทั้งฝั่งตะวันตกอเมริกานะครับตะวันออกกลางอะไรแบบนี้นะครับก็พบได้ทั่วโลกเลยทีเดียวครับ
แล้วเราต้องไปปลุกเสกไหมก่อนที่เราจะมาใส่
จริงๆเนี่ยหินเนี่ยมันต้องเอาไปคลีนก่อนนะ
ไปล้างเหรอคะล้าง
มันมีวิธีการทำความสะอาดเพื่อให้แบบล้างพลังทั้งหลายที่
นี่ปลุกเสกแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ปลุกเสกนะฮะก็คือว่าจริงๆเนี่ยก็ไปคลีนก่อนนะมันก็มีวิธีล้าง 4-5 แบบนะในเรื่องของการทำความสะอาดก้อนหินนะครับเพื่อ
ผ่านน้ำ
เพื่อคลีนไม่ให้มันเป็นการล้างเพื่อให้พลังบางอย่างที่ติดอยู่ในร่างเดิมเนี่ยออกไป
นี่น่าก็ถึงบอกว่าบางคนที่เขาใส่หินเนี่ยเขาจะไม่ให้เอาถอดจากมือเขาไปให้คนอื่นใส่
โดยส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น
อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากรู้ว่าหินพวกนี้เนี่ยมีวิธีดูแลหรือว่าต้องบูชาอะไรไหมหรือว่าแค่ใส่ไว้เฉยๆก็ได้
คือถ้าเหมือนกับทำความสะอาดคลีนนิ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับอย่างอื่นก็ไม่ได้น่ากังวลอะไรนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังว่าแหมบางทีเพื่อนเห็นเอาไปโชว์เอาไปใส่เล่นอะไรแบบนี้
บางทีเราก็เห็นคนแบบเอาไปสวดมนต์อาบแสงจันทร์อะไรอย่างนี้
ก็มี
แล้วแต่ความเชื่อ
แล้วแต่ความเชื่อเนาะ
มีหินบางประเภทนะพวกตระกูล moonstone ทั้งหลายเนี่ยพวกนี้ก็นิยมเอาไปเขาเรียกว่าไปชาร์จพลังในขณะที่แบบ วันพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็เอาไปวางไว้ตรงกลางแจ้งแบบนั้นก็ได้ด้วยเหมือนกัน
และอย่างที่เราเอามาให้คุณผู้ชมดูนี่นะคะก็คือมีหลายสีหลายแบบนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องที่ต่างกันด้วยนะคะ
ใช่
อาจารย์อธิบายให้ฟัง
เริ่มจากอันแรกก่อนนะฮะอันนี้เนี่ยจริงๆเป็นหินที่ เรียกว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยประมาณ 5-6 พันปีนะมีหลักฐานอยู่ก็คือตัว turquoise เอง นะครับใครที่ ดูแบบ ตำนานอียิปต์ฟาโรห์ทั้งหลายตรงหน้ากากของฟาโรห์เนี่ยก็จะมี turquoise เนี่ยตกแต่งอยู่นะมาเป็นพันๆปีแล้วแหละซึ่งก็ถือว่าเป็นก้อนหินนะครับที่ช่วยนะกันนะในโบราณก็ถือว่าในเรื่องของการเดินทางที่ปลอดภัยใครที่แบบกำลังเหมือนแบบต้องเดินทางไปยังสถานที่ที่มันแปลกๆเปลี่ยวๆอะไรแบบนี้นะ turquoise ก็เป็นหินประเภทหนึ่งที่ใช้เพื่อเป็นเครื่องราง
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยก็
ป้องกันภูตผีอะไร
อะไรแบบนี้อาจจะถือว่าแล้วก็จริงๆ
แล้วมันมีหินที่ป้องกันพวกผู้หญิงไหม
นี่ละกันความรักอ่ะเอาไปใส่
ทั้งแขนเลย
ใครใส่เราใส่หรือว่าให้แฟนใส่
ให้จินใส่ทั้งแขน
อ๋อ มีนะมันมีนะหินที่ทำให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวความรัก
ใจเย็นนะใจเย็น
ก็เป็นยอดฮิตเลยนะครับแล้วก็บางตำราก็บอกว่ามีความเชื่อในเรื่องของโชคเรื่องของเงินด้วยถ้าเป็นในแนวของแบบเดินทางปลอดภัยทั้งหลายเนี่ยก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับก็คือตระกูล tiger eye ทั้งหลายนะหินที่เป็น
ตาเสือ
จริงๆมันมีตาเสือตาแมวคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่าข้อเด่นของ tiger eye เป็นหินที่เรียกว่าจริงๆมันต้องมองเห็นในที่มืดได้
ปิดไฟสิ
เหมือนนาฬิกาเวลามีพรายน้ำอะไรแบบนี้นะครับคือถ้าเกิดเราสามารถเห็น tiger eye ในที่มืดได้เนี่ยมันเหมือนกับการมีดวงตา ในช่วงเวลาที่เรามืด
มองเห็นได้ในที่มืดใช่ไหม
ใช่
คือมองเห็นทางสว่าง
โอ้ชัดแจ๋วเลยฮะ
ของแท้
เป็นเครื่องรางที่คนสมัยก่อนก็นิยมเหมือนกันนะครับก็ถือว่าทำให้เหมือนกับมีอีกตาหนึ่งช่วย ดูแลเราอะนะทำให้เหมือนเดิน
มองทางให้เรา
ใช่มีความปลอดภัยนะครับนี่ก็คือเป็นแบบตระกูลที่ป้องกันภัยนะฮะจริงมีอันนี้นะครับก็ถือว่า
อันนี้อะไรอาจารย์
เป็นคอร์สตระกูลหนึ่งนะฮะซึ่งใครที่ดูหนังก็จะมีนะแก้วขนเหล็กเนี่ย
นี่อันนี้เหรอ
ใช่นะครับก็คือมีความใสแล้วก็มีแร่ที่เป็นสีดำๆเนี่ยก็คือรูไท
เขาบอกว่าถ้าข้างในไม่ดีมันจะซีดด้วยนะ
ใช่ใช่มันขึ้นอยู่กับ
แบบหินจะซีดลงอะไร
หินบางประเภทเนี่ย
ไม่น่าซีดลงเลยไม่น่า
เมื่อกี้คุณตั๊กเอาไปใส่นะจำได้นะครับอันนี้เป็นตำนานแบบทางเหนือด้วยนะครับก็เป็นหินที่แบบ12 อย่างที่ทางเหนือเนี่ยนิยมกันนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นตัว ข้างในเป็นสีดำเนี่ยนะครับตัวไหมเป็นสีดำเขาเรียกไหมดำเนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องรางในการป้องกันนะครับซึ่งเป็นความเชื่อในแบบไทยด้วยป้องกันคุณไสยป้องกันสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเพียงแต่ว่าโดยธรรมชาติเนี่ยการที่ควอตซ์มันจะเป็น ออกมาแล้วมี แร่ครับสีดำๆเนี่ยมันก็หา
เส้นดำฮะ
ยาก
ยากนะครับก็เลยทำให้หินในกลุ่มพวกนี้
อ๋อเหรอคะ
แพง
ราคาก็จะสูงครับยิ่งถ้าขนาดมันใหญ่ขึ้นด้วยเนี่ยนะครับ
สูง
เย็นไหม
ราคามันก็จะยิ่ง
ไม่เย็นแล้ว
สูงขึ้นด้วยเมื่อกี้เราพูดถึงในกลุ่มที่แบบ
ป้องกันนะ
ป้องกันภัยกันไปนะฮะอันนี้
พวกโชคลาภเหรออาจารย์
โชคลาภก็มีหลายอย่างนะครับอย่างอันเนี้ย
เนี่ย ไหมทองป่ะคะ
นะครับไหมทองคนละแบบกับที่อยู่ในหน้าคุณตั๊กนะ
อันนั้นร้อยไหม
นะครับคนละแบบกันอันนั้นไหม
ไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำยังไม่ทำ
ละลาย
อันนี้ลวดเชิญใช้ลวด
นะฮะ นะครับแล้วบอกว่าไหมทองเนี่ยก็เป็นหินที่ เรียกรับความนิยมในปัจจุบันนะฮะแล้วก็บอกว่า มันก็จะมีเหมือนเป็นเส้นคล้ายๆเส้นไหม
เส้นไหมสี
สี
สีทอง
ทอง
ทองอยู่ข้างใน
ทองข้างใน
อันนี้ช่วยเรื่องอะไรคะ
นะครับก็เป็นจริงๆเนี่ยมันมีสรรพคุณในเรื่องของการเจรจาที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเจรจาติดต่อค้าขาย
อ๋อ เรื่องเงินทองเกี่ยวไหมอาจารย์
คือมันเหมือนกับมันเป็นเงินทองเป็นผลพลอยได้มากกว่าเหมือนว่าถ้าเกิดเราเจรจาดีมีความสำเร็จเนี่ย
เอาเหรอคะ
เงินก็ตามมา
อาจารย์ก็ใส่นะเนี่ยไหมทอง
ก็ใส่นะครับ
พูดจา
แต่เราใส่รวมกับอย่างอื่นใช่ไหม
ใช่ปัจจุบันก็เป็นที่
นิย
นิยมมากนะเพราะสำหรับคนที่ทำธุรกิจค้าขายอะไรแบบนี้นะก็จะหาไหมทองมาใส่กันเยอะนะครับหรือจริงๆตระกูลอื่นๆอะไรอย่างเนี้ยนะฮะพวกคาริเนียนนะฮะก็จะเป็นอีกหินอีกประเภทหนึ่งนะครับซึ่งจะมีผลในนอกจากเรื่องของโชคทางด้านการเงินแล้วเนี่ยบางคนก็จะมีผลในเรื่องของสุขภาพด้วยเหมือนกันเพราะเป็นหินที่เหมือนกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตได้ดีนะสำหรับหินที่เป็นกลุ่มสีแบบนี้อันนี้เนี่ยก็เป็นที่นิยมมากนะครับก็คือตระกูลควอตซ์อันหนึ่งนะครับเป็นควอตซ์สีชมพูนะเรียกว่า rose quartz นะครับเป็นหินที่จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นหินแห่งความเมตตา นะครับก็คือใส่แล้วเนี่ยคนก็จะเมตตาให้ความช่วยเหลือนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยความเมตตานั้นอาจจะไปลงในเรื่องส่วนตัวเช่นเรื่องความรักอะไรแบบนี้
ในเรื่องความเมตตา
ความเมตตา
ใส่สิอาจารย์ใส่สิ
ทำไมฮะ
นี่ขนาดถือยังหมั่นไส้อยู่เลยนี่ขนาดถือนะใส่ขนาดไหน
เดี๋ยวผมจะจัดหินให้คุณตั๊กสักอันหนึ่ง
อาจารย์อย่าลืมนะ
เดี๋ยวเราจะขอคิดก่อนนะหรือบางคนก็ไปใช้ในเรื่องของความรักนะครับทำให้เกิดการแสดงออกของความรักที่ดีขึ้นอันนี้ก็ ฮิตมากเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันหายากนะครับมันคือเขาเรียกว่าเป็น Super Seven นะฮะก็คือว่าเป็นหินที่มีแร่อยู่7ชนิดก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าช่วยในหลายๆเรื่องนะเพราะมันมีทั้ง7อย่างอ่ะจริงๆหลักๆเลยมันเป็นเรื่องของลางบอกเหตุนะครับหรือว่าลางสังหรณ์ที่แม่นยำสำหรับ
คือครอบคลุมหมดเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่
Super Seven
แต่ว่าด้วยความที่ มันเหมือนกับ7อันใน7แร่ใน1อันนะมันก็
ราคาสูง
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 แล้วมันก็หายากแล้วมันก็หายาก
แล้วอันนี้อาจารย์ยังไม่ได้หยิบเลย ไม่ใช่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 
หยิบหมดแล้วหยิบหมดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้วุ้นถูกต้องลูก
อันนี้เป็นตระกูล jasper ซึ่งเป็นสีที่เราแนะนำในปีมะแม่นะครับเพราะว่าเป็นปีธาตุไม้นะครับการใช้ที่เป็นแบบ สีแดงๆโทนสีธาตุไฟแบบนี้เนี่ยนะครับก็ในปีหน้าที่เราจะถึงเนี่ยมันคือปี 2015 เนี่ยคือปีมะแม่เป็นปีมะแม่
ควรจะใส่ในปีมะแม่ปีหน้า
เดี๋ยวแล้วคุณมาเกี่ยวอะไรกับหินพวกนี้ด้วยล่ะคะ
ผมออกแบบให้อันนี้นี่ต้องบอกว่า คุณป๊อปนี่คุณป๊อปทำ
มีหัวศิลปะเหมือนกัน
ไม่ฮะคือศิลปะเนี่ยเป็นคุณป๊อปทำ
แต่ของเราเนี่ยผสมให้
แต่ว่าอันเนี้ยคือรุ่นเนี้ยที่อยู่ในกล่องเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหินที่ผูกมาจากดวงไม่ใช่หินเสริมดวงเป็นหินที่ผูกดวงก็คือว่า เอาวันเดือนปีเกิดมาปุ๊บเนี่ยก็จะได้
ผูกให้ตามหินนั้น
ลัคนาเวลาตกฟากออกมา
แล้วก็ผูกว่าช่วยต้องใส่สีอะไรยังไงบ้าง
ใช่ก็จะมีเม็ดที่เป็นแบบดวงที่เป็นลัคนาของเราอันหนึ่งซึ่งเป็นอันใหญ่ๆเนี่ยเป็นเส้นเดียวในโลก
เขาเรียกว่าเป็นหินที่ทำเพื่อคน
คนคนนั้น
โอ้ล้อหนิงเหรอ
ที่หนูแหม่มถามว่าต้องไปหาซื้อที่ไหนนะ
ที่เมดูซ่าที่เมดูซ่า
ชื่อแบรนด์
ชื่อแบรนด์เมดูซ่าสโตน
แค่เรื่องหินก็น่าสนใจแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะตอนนี้กำลังฮิตมากๆแต่ช่วงหน้าค่ะง่ายๆเลยนะคะยังมีเรื่องของอัญมณีอีกด้วยว่าราศีไหนเนี่ยปีหน้าเราควรจะใส่อัญมณีอะไรเพื่อให้เราดีขึ้นเฮงขึ้นรวยขึ้น
เมียไม่มา เมียไม่มี